วัดยายหอมที่คนทั่วไปพูดถึง คือ วัดดอนยายหอม ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม มีเรื่องราวและความสำคัญหลายอย่างที่น่าสนใจ ตำนานคุณยายหอม ที่มาของชื่อ ชื่อวัดและตำบลมาจากตำนานพื้นบ้าน เรื่องพระยากง พระยาพานที่เล่าสืบกันมา ผู้เลี้ยงดูพระยาพาน คุณยายหอม คือสตรีที่ปรากฏในตำนาน เป็นผู้เลี้ยงดูพระยาพาน บุตรของพระยากง วัดโคกยายหอม เดิมเชื่อว่าบริเวณที่คุณยายหอมตั้งบ้านเรือน และเป็นที่ที่พระยาพานฆ่ายายหอมในตำนาน คือที่ตั้งของวัดโคกยายหอม ซึ่งปัจจุบันเป็นโบราณสถานเรียกว่า เนินพระ เป็นวัดเก่าแก่ที่รักร้างมากว่า หนึ่งพัน ปี ศาลายายหอม ในบริเวณวัดดอนยายหอม มีศาลาอนุสรณ์คุณยายหอม ให้สักการะรูปปั้นคุณยายหอม และตามความเชื่อในตำนานคุณยายหอม มีอาชีพเลี้ยงเป็ด จึงนิยมนำตุ๊กตาเป็ดมาถวายแก้บนที่ศาลายายหอม รวมถึงศาลายายหอมที่วัดพระปฐมเจดีย์ด้วย Veneration หลวงพ่อดัง และปูชนียวัตถุ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม มีชื่อเสียงอย่างมากจาก หลวงพ่อเงินจันทสุวรรณโน พระราชธรรมาภรณ์ อดีตเจ้าอาวาส และพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ผู้คนเคารพศรัทธามาก มีวิหารหลวงพ่อเงินให้นมัสการรูปหล่อจำลององค์หลวงพ่อเงิน ในศาลาธรรมโสลอสมีสรีระสังขารของหลวงพ่อเงิน ให้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล หลวงพ่อแช่ม เป็นอดีตเจ้าอาวาสอีกองค์หนึ่งที่ประชาชนเคารพ และเดินทางมากราบสรีระสังขารของท่าน ปูชนียสถานอื่นๆ พระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ในองค์พระพุทธศรีทักษิณานุสรณ์ พระประธานในอุโบสถ พระพุทธบาทจำลอง และพระพุทธรูปประจำวัน เจ็ดปางอยู่ในมณฑป เสมาธรรมจักรอยู่ในวิหารหลวงพ่อเงิน หลังอุโบสถ